เยอะเลยงงว่ะ
เออดิ
งา
อะไรนะพูด
หยาง
ว้า
ตา ตาตา
อันนี้คนสุดท้ายนี่ก๋วยเตี๋ยว
นี่กานี่ขาอีกแล้วนี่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 
อย่าว่า เออไว้
นี่ อันอันตา
จบแล้ว
อันอันตา
อย่าเข้ามา
เล่นกันดีๆ
โอ้ no
ไอ้เป็นนางเออบ้าบุกอันกันไอ้เปิ้ลหัวใจเล่นรุนแรงอันนั้นเพราะว่ารุนแรงแรงแล้วมันจะรู้ ค่อยๆเบาๆพี่หยงมาเล่นเบาๆนะ ไอ้กินน้ำจ้ะ
มันมามีที่อู้ที่ปรึกษาเลย
ไอ้กินน้ำก่อน
มองอยู่ไป
ไป อ่ากินน้ำก่อน
กับ ห้าปลาหน้าของแท้จะแม่
อานาเอากินน้ำดี น้ำดีพี่หยงจะไปหาพี่หยงเนี่ยอยู่อยู่ดี
ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนนะ
อ่าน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 พี่หยงนั่งก่อนนั่งก่อนน้องกินน้ำ นั่งก่อนกันพี่นั่งก่อนกัน
พี่นั่งกันนั่งเลยไล่น้องไปโน่นไปน้องก้าว
จับได้แล้ว
จะเล่นรถอ่ะ เอ็นดู พี่หยงยิ้ม พี่หยงยิ้ม
พี่หยงไหนพี่หยงยิ้ม ไอ้ยังนะ พูดก่อนกะ เลขหนึ่ง บอกเลขหนึ่งอะหนึ่งตรงนี้หนึ่ง
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 
พี่หยงยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
เห็นไหมพี่หยงยิ้มเห็นไหม ตัวบ่พอนี่ก็ว่าเพิ่นยิ้มมาได้
ยิ้มแล้ว
ให้พี่มายิ้มยิ้มละ
ยิ้มละ
ยิ้มแล้ว
ยิ้มเดี๋ยว
ยิ้มแย้วดูขี้ปุ่มตะเกาว้าว
งานอ่ะ
ยิ้มแล้ว ลูกละหน่อยอยู่
ลูกยาหน่อยนี่ไหน
เขาปิ้งก่อน
ลูกยาหน่อยมันหยัง
เอาตังค์นี่ซื้อขนม
ตังไปไหน
อันนี้ตัง
ถ้าตัง
มือ ถ้าตังบมือ ถ้าตัง
เออตกไปละ
ถ้าตังซื้อซื้อให้เงิน ก็ได้เงิน
นั่น
ก็ได้ค่าขนมปัง
เออถ้าได้เงินก็ได้ขนมปัง
มาเอาเงินแหละผู้ดินมาเอาเงินแหละ
อ่านวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยน้องในร่างเล่นดี วิ่งไปวิ่งมา
น้ำบ้านผู้ดินอยู่บ้านไปเลย ปีอยู่บ้านจะเกา
พี่ซื้อขนมด้วยไอ้ผู้ดีซื้อขนม
ไปจำตองกัน
มาเอาค่ะ ย้ายรถได้
ยายโลกไปไหน
หรือได้ไล่รถเลย
ตายแป๊บ
ไอ้อย่างไม่นานหรอก
ก็ปีมือ ก็ได้
ไปยกอันไหนไปยกอันไหนน้องเต็มอ่ะไอ้อย่างไม่นานฮั่น
พี่ซื้อขนม ปัง
ฮั่น ไอ้มีอย่างสักอย่างใส่พอดีได้ไอ้พอดีนั่งไหนหรอ
No
โน่ <laughs> นั่งไหนนี่ เออ
อืมพี่หยง
อ่า
พี่หย ง
ไม่หยงไม่ไหน
เอาพี่หยงเอาให้ผู้ดีไปเลยพี่หยง
โอ้ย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 ปองกระเด้ง
เอาของ พี่หยงเอา
เอาสบายกันข้างในกันเนาะกับ
ไอ้ผู้ดินไปเลย
เอาพอดีไปไหน
เอาไอ้ผู้ดินไป เชียงใหม่เลย
ฮะลากไอ้พอดีไปเชียงใหม่โอ้อุ้งอุ้งตกไปพูละฮะ อุ้งอุ้งตกไปข้างล่างพูละ
อี